ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนนกชัยนาทนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนกแล้วก็สัตว์ที่นี่กันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นกยูงค่ะ เสียงเมื่อกี้นะคะ คือเสียงนกยูงร้องนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นกลุ่มในนกที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้เจอกิ้งก่าอีกัวน่านะคะ อยู่ตรงข้างทางนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูหน่อยนะคะ อาจจะถ่ายไม่ได้ใกล้มากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกัดได้ นี่ค่ะกำลังนอนสบายใจเฉิบอยู่เลย นี่ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวแอบอยู่ตรงพุ่มไม้ค่ะ สงสัยตัวนี้จะขี้อายนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะยอมให้ถ่ายโดยง่ายเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินผ่านกรงนกไปนะคะ อาจจะมีนกอยู่ข้างใน ตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ถ่ายนะคะ จะไปถ่ายข้างในกรงให้ดูเลยค่ะ เจอนกยูงค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าตัวเมียตัวผู้นะคะ จะอยู่ไกลมากเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะมีรูปปั้นนกนะคะ อันนี้ก็คือแผนผังสวนนกชัยนาทนั่นเองค่ะ ว่าเราจะเจอนกอะไรบ้างที่อยู่ที่นี่ที่ให้เข้านะคะ ต้องเดินยาวไกลมากเลย นี่ค่ะเขาถ้าจะเข้ามาข้างในก็จะเห็นได้ชัดแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นนกยูงขาวค่ะ แล้วก็จะมีนกน่าจะมีนกยูงที่จะเป็นสีขาวแต้มด้วย แต่แม่มั่นใจว่าใช่นกยูงด่างหรือเปล่า หรือว่านกยูงเขาเรียกว่าอะไรนะคะ หนูเรียกตามชื่อบอลสีนะ และส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเปิดให้ดูข้างในนะ เปิดให้ดูเข้าไปทางด้านใกล้ๆนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าเขาให้ขึ้นได้หรือเปล่าค่ะ แต่มีบันไดอยู่ แต่เราจะถ่ายวนรอบก่อน น่ารักมากเลยนะคะ จะมีทั้งกลุ่มนกเล็กๆ กลุ่มนกใหญ่ๆ จะมีนกกระตั้วด้วยนะคะ ก็เลยจะดูน่ารักมากเลยค่ะ จะมีแบบนกอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวจะอ่านชื่อก่อนนะคะ อ๋อ นี่คือนกเหยี่ยวค่ะ แต่เป็นเหยี่ยวดำนะคะ ให้เข้าไปใกล้ๆได้หรือเปล่า แล้วก็จะมีนี่ค่ะด้านที่หนูเคยถ่ายได้ให้ดูด้านนอกนะคะ Blue Gold Macaw แล้วก็ Scarlet Macaw นะคะ ด้านนี้ก็จะมีนกอีกชนิดหนึ่งนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้น่าจะเชื่องนะคะ เขาจะมาเกาะให้ดูอย่างนี้เลยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่ก็จะมีพันธุ์อเมซอนนะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ และนี่ก็คือพันธุ์ blue gold macaw ค่ะ ที่หนูชอบนะคะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็น scarlet macaw ค่ะ แล้วก็จะมีนกกระตั้วนะคะ เหมือนกรงนี้จะเคยมีนกนะคะ แต่เหมือนเขาจะย้ายออกไปหรือว่าเข้ากรงก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็จะมีนกกระตั้วใหญ่หงอนด้านนี้ก็จะเป็น นกกระตั้วดำนะคะ จะมีนก scarlet macaw ก็จะอยู่ด้านนู้นนะคะ ส่วนอาจจะมีหนูอาจจะบอกชื่อผิดพลาดบ้างก็มีนะคะ เพราะว่านกที่นี่มีเยอะมากเลยค่ะ ดูนกตัวนี้เขาถ่ายโชว์นะคะ อันนี้นกเขาแขกค่ะ คาบโชวารีนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นนกที่ปากยาวมากเลยนะคะ หนูก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นนกชนิดอะไร สวยงามมากเลยค่ะ และน่าจะเป็นนกกระจอกเทศค่ะ เพราะมีตัว อันนี้ก็คือไก่ฟ้าคอหวานเก่า ใกล้สุดได้แค่นี้นะคะ เพราะเขาไม่ออกมาเลย โอ้ นั่นนะคะ แล้วโชคดีมากเลยนะคะ เราถ่ายตัวที่แบหางได้ด้วยนะคะ มีนกยูงลงแทนหางด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ มาดี้ ทำอะไรอยู่ เขาขยักหัวให้เราด้วยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ นะคะ เรามาดูนกนะคะ ได้เจอสัตว์หลายอย่างมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้คลิปของเรานะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูต้องขอลาก่อนนะคะ และน้องกิ้งก่าอีวาน่าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกับช่องนางฟ้าชิโร่ได้ใหม่ในวันต่อไป สวัสดีค่ะ